หาครอโคไดล์อยู่ไหนนะ ครอโคไดล์อยู่ไหนนะ
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้น้องซีมาทำอะไรครับ
ถ้าสงสม
มาชมสวนดอกไม้
สวนดอกไม้โอ้โหดอกไม้เยอะเลย
โอ้โห ดอกไม้เยอะเลยครับ
ลูกสีตัว
ไม่ใช่กลัวอะไร
ตัวหนาม
กลัวหนามโอ้ใช่ดอกไม้มีหนามระวังนะลูก
ไป เราเดินกัน
ไปเดินไปฝั่งนู้นไป
ไปเดินไปฝั่งโน้น
เดินไปข้างหน้า เบาๆนะลูก
มันจะมีปีศาจด้วยนะที่นี่น่ะ
ไปดูสิ หนูรู้จักไหมปีศาจนะ
หนูรู้จักปีศาจไหม
หนูรู้จักปีศาจไหม
ไป
อยู่ไหนอยู่ไหนลูกกังหันลมอยู่ไหน
กังหันลมอยู่ไหน
อยู่ไหน หายแล้ว ตรงไหนอ่ะ
มีไหมอ่ะ มีไหม ดูดีๆตรงนี้หรือเปล่า
อยู่ไหนอยู่ไหน กังหันลมอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เดินไปฝั่งนู้นไหมอยู่ฝั่งนู้นไหมลูก
ไปดูกันไปดูกัน
อุ้ยแม่เห็นแล้ว อยู่ฝั่งนู้นนี่ไงลูก
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง นี่ไงลูกโอ้โหนี่ไง กังหันลมมีอันเดียว แต่ก่อนมีเยอะมากเลยโอ้ใช่ไหม
เอ๋ลูกหายไปไหนอ่ะ
มันหายแล้วลูกมันนานมันก็เลยพังอ่ะลูก โอ้ หมุนดูสิ
ไม่ได้
หมุนไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีลมไง อุ้ยมีบันไดด้วยเราไปขึ้นบันไดไหม
มีบันไดด้วย เราไปไหม
ไปขึ้นบันไดไหม
ขึ้นบันไดไปดูน้ำ
โอเค ขึ้นบันไดดูสิ อ่ะ ระวังนะลูก ระวังตกนะ โอ้บันไดไม้
ทำไมนะ
ระวังนะลูกอุ้ยแม่เสียวมากเลย
เอ้ยนักเจียง
<laughs> เหนื่อยจังเลย
ข้างล่างหนาวไหม
เย้น้องซีอยู่สูงมากเลย
เฮ้ย มอง
อยู่สูงมากเลยลูก บันไดมันห่างมากเลยนะเนี่ย
ขึ้นได้
ขึ้นไปแล้วระวังนะลูก
โอ้
ระวังนะครับ
ที่นั่งด้วย
โอ้มีที่นั่งด้วยอู้ยน้ำ
มาดูตรงนี้ไหมมีแม่น้ำด้วยนะ
ไหนนั่นไงเราไปยืนดูน้ำกันเถอะ
ติดน้ำด้วยโอ้โห น้ำสีเขียวเลย
ขึ้นตัว
อ่ะน้องซีมานั่งกับแม่
ครับ ขึ้นตัวขึ้นตัวขึ้นตัว
วันนี้มาชมวิวที่ไหนครับน้องซี
อ่ะน้องซีมาชมวิวที่ไหนลูก บึงอะไรเขาเรียกว่าบึงอะไรครับ บึงอะไร บึงทุ่งสร้าง
มันคุ้มค่า
หนูดูสิ น้ำเยอะมากเลย แม่ไม่ได้เอาขนมปังมาด้วย ถ้าเราโยนลงไปที่นี่ปลาเยอะมากเลยนะลูก แม่ไม่ได้เอาขนมปังมาด้วย
โอ้โห
ถ้าเราเอาขนมปังมาด้วย หนูจะได้เห็นปลาเลยลูก ปลาเยอะมากเลย
ทำไมมันตรงมา
อะไรนะครับ
ทำไมน้องที่ไม่เห็นมองปลา
อ๋อปลามันไม่ขึ้นมาลูก สงสัยมันยังไม่ตื่นเลยมันเช้ามากเลย
มันไปไหนแล้ววะ
ใช่ มันไปไหนแล้ว
เล่นไม้
ใบไม้ร่วงลูก ระวังนะ
ข้างล่างหนาวไหม ข้างบนหนาวมากเลย
โอ้ยตรง ข้างล่างหนาวมากไหมลูก
ไหน
แล้ว
ดี
น้องชีมาแล้วค่ะ
ยังบ้า
เบาๆนะลูก เบาๆนะครับ โอ้เก่งมาก โอ้เก่งมากเร็วค่อยๆลูกค่อยๆเดี๋ยวมันจะลื่นนะ
4 5
โอเค
6
โอเค โอ้โห นั่งได้ไหมล่ะครับ
กินข้าวอะไร
ชิงช้าใหญ่นั่งได้ไหมลูก นั่งนั่ง นั่งได้ไหมครับ หนูต้องนั่งแบบนี้ลูก
เหมือน
<laughs> แม่ว่าหนูต้องนั่งแบบนี้ เออ ขยับมาตรงนี้ โอเคอ่ะแกว่ง
เหมือนหมู่บ้านน้องจีนเลยนะ
เอาใช่ บ้านน้องซีก็มีชิงช้าเหมือนกัน
โอ้ยไหนไหนไหน
ใหญ่มากเลย
หนัก
ไปเลยครับ
ไม่เอ็น
ครับ
เดี๋ยวหนัก
เสียว <laughs> เสียวอะไร เสียวมันเป็นยังไง อ่ะนั่งกับแม่มา
ไม่เสียว
เสียวเหรอลูก
ไปเดินดูดอกไม้ไหม
ไปเดินดูดอกไม้ไหมลูก
เราไปเดินดูดอกไม้ไหม ไปน้องซีเราเดินไปดูดอกไม้กันเร็วๆทางนี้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 วิ่งเลยวิ่งเลย ว้าปีศาจ ปีศาจก็มา
ประตู
ผู้ใดกัน เราไปหาเขาผู้ใดอยู่ไหนนะ เขาผู้ใดอยู่ไหนนะ ไปเดินเดินวิ่งวิ่งวิ่ง ดูไหนอยู่ไหนอะ เขาผู้ใดอยู่ไหนนะมองหาสิ เร็วๆ หายแล้วไม่มีหรือเปล่า มีไหมมีไหม มีไหมมีหรือเปล่า ดู รู้สึกว่าจะเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง เห็นยัง มาทางนี้แล้ววิ่ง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  วิ่งวิ่ง จับได้แล้วโอ้โหไปเดินเดินเดิน จับได้แล้ว
จับ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเจอปีศาจตัวใหญ่มากเลยใช่ไหม ต่อไปเราจะไปหาเราจะไปหลบซ่อนมันแล้วมันน่ากลัวมากเลยน้องซี
จับบ้า
ดูซิดูซิน้องซีกลัวแล้วนะ อุ๊ยตัวอะไรอยู่หลังต้นไม้อุ้ย ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร
เร็ว
เร็วไปวิ่ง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 ไป
ไม่ได้
หยุดไม่ได้แล้ว
กลับบ้าน
อุ้ยมาดูเจ้าพี่วัวมอเร็วๆ
โอ๊ยพี่เพชรไปทำไมไกลอ่ะ
ตรงนี้ก็มีไป เดินพี่ดูพี่วัวมอ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เขาปลูกผักอย่าไปเดินนะออกมา โอ้โหนั่นไงพี่บัว
โอ้โห วัวกินหญ้าลูก
พี่เบอร์น้อย
วัวน้อยมีวัวกี่ตัว1 2 3 4 4ตัว
อยู่ไกลมาก
ไกลมากไกลๆก็มีลูก
แม่มันบอกน้องที
อ้าวมองน้องซีด้วยแล้วซีมองมันเลยลูก
ใช่
โอ้ดอกไม้สวยจังเลยกับพี่เขาคอใดเดินเหรอลูก
หา
แก้ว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 ระวังนะลูกแก้ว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 
เ
ร้อนมาก
ดี๋ยว
อาจารย์
วันนี้ได้
โอ้ยน้องซีเดินข้ามสะพานกลับบ้านแล้ว มีหนูด้วยลูก เฮ้ยแม่เห็นหนูเมื่อกี้นี่ตัวหนึ่ง
ไหนอ่ะ
แม่เห็นหนูตัวหนึ่งอยู่ ปลามีปลาด้วยลูก